อันนี้ถักขอบกระเป๋านะคะ ขอบกระเป๋า เราจะถักแบบ X เนาะ กลับไปกลับมานะคะ ครูบอกไว้ก่อนนะ ครูไม่เคยถักนะคะ ไม่เคยถักเลย แบบเนี้ย ก็คือ มาเรียนรู้แล้วก็มาลองถักผิดถักถูกด้วยกันนะ ว่าบางอย่างครูครูไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะคะ ไม่ได้เก่งทุกเรื่อง แล้วก็ยังต้องอาศัยการเรียนรู้นะคะ ฉะนั้นก็ต้องมาลองทำ อันนี้มัน มันย้วยเนาะ มันย้วยเหมือนขนมหูช้างเลย เพราะว่าอย่างที่ครูบอกนะว่าไหมตัวนี้มันจะนิ่มนะคะ แล้วก็เมื่อไหมนิ่มอ่ะ มันจะไม่เหมาะกับการถักหลัก F แบบนี้ ไม่เหมาะนะคะ แต่เนี้ยมาถักเพื่ออยากลองนะคะ อยาก อยากจะลองว่าไหมตัวเองเนี่ยมันถักอะไรได้บ้าง เพราะว่าเวลาที่มีคนถามเราก็จะตอบไม่ถูกว่า เฮ้ย มัน มันทำอะไรได้บ้างอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยมาลองทำดู มันอาจจะทำได้แต่อาจไม่สวยไม่อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ หรือจะให้มันสวยจะให้มันดี มันจะต้องใส่เทคนิคเข้าไปหรือเปล่านะคะ ก็คือสองชิ้นนะ มันก็จะประกบกันแบบนี้นะคะ ประกบแบบนี้ แล้วก็จะมีขอบ ขอบด้านข้างเป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้ คราวนี้เราจะเห็นได้ว่า คือเดี๋ยวครูจะต้องเอาอันเนี้ยมาเย็บติดขอบนี้นะคะ อันเนี้ยมันจะมีความ ความหลวม ความยืดหยุ่นใช่ไหม อันนี้มันจะมีความหนาแน่นนะคะ เมื่อเราเอาไปประกอบกันเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือตัวนี้มันก็จะย้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมาบอกว่าจะต้องเย็บติดกันแบบไหน อันนี้หลักสุดท้ายนะ X หลักสุดท้ายนะคะ X ปุ๊บก็จบอย่างนี้เลย แล้วก็ทิ่มไปในจุดแรกนี้เลย ทิ่มไปเลยนะ ทิ่มไปนะคะ อันนี้เป็นด้าน ด้านหยาบนะคะ ด้านหยาบจะไว้ด้านใน เรา เราจะเย็บแบบนี้ อันนี้เป็นหางด้าย หางด้ายก็ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะ X ทับไปนะคะ ครูจะใช้วิธีการ X นะ ก็ปักเข้าไป คือสองชิ้นนะปักตรงนี้เข้าไป ทะลุเข้าไปเลย แล้วเราก็ควักมานะ แล้วเราก็ X แบบนี้นะคะ X แบบนี้เลย คราวนี้ตอนที่เราดูอ่ะ ความยาวอ่ะ ความยาวของตัวขอบอาจจะขนาดไหน ก็คือจะประมาณนี้นะ พอม้วนมาใช่ไหม เราก็จะวัดแบบนี้ แล้วเราก็จะมีปากอยู่ประมาณนี้นะคะ ปากกระเป๋าอยู่ประมาณนี้ ชิ้นหนึ่งมันก็จะมาอยู่แบบนี้ อันนี้คือรูปฝันรูปจินตนาการนะคะ แต่จริงๆแล้วมันทำมันจะมันจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เนาะ มันต้องลองลองทำนะคะ ต้องลงมือทำไม่งั้นมันจะไม่รู้ไม่รู้ข้อผิดพลาดนะ พอจุดถัดมาก็คือเป็นจุดตรงนี้เลย ตรงนี้ที่เราจะต้องทิ่มลงไป ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ยตามจุดที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็จิ้มทะลุไปตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเย็บติดกันทั้งสองฝั่ง แต่คราวนี้ชิ้นที่มันเป็นวงกลมเนี่ยมันจะมีความย้วยนะคะ แล้วหลักอันเนี้ยมันจะหลวมๆใช่ไหม แต่นี่มีความหนาแน่น เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องเอามาซ้ำกัน ก็คือพอเราถักได้ x ได้สิบครั้งแล้วเราจะซ้ำครั้งหนึ่งแบบนี้นะ อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งแล้วติดอะไร ติดอะไร ครั้งที่สอง ปัดไปนะ ครั้งที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ x ได้สิบใช่ไหม หลักที่สิบเอ็ด อ่า หลักที่สิบเอ็ดนะ หลักที่สิบเอ็ด ทำปกติ แล้วก็แทงซ้ำตรงนี้ไปนะคะ แทงซ้ำที่เดิม แต่ด้านหลัง ด้านหลังเราจะเลื่อนไป ด้านหลังเราจะไม่ซ้ำ เราก็จะ x นี้ ตรงนี้ซ้ำ แต่ข้างหลังไม่ได้ซ้ำ ก็คือจะเลื่อนตามจุดไปนะคะ อันนี้เข้าใจ เข้าใจคำพูดครูนะคะ ก็คือข้างหน้าซ้ำ แต่ข้างหลังไม่ซ้ำเลื่อนตามจุดนะคะ อาจจะนับอันนี้เป็นหลักที่หนึ่งนะ อันนี้ก็ห่างได้นะคะ เราก็ทับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ห่างได้ทับมาพอละก็ปล่อยมันไปเลย ไม่ต้องทับแหละ เก้า แล้วก็สิบ ได้สิบแล้ว พอสิบปุ๊บ หลักที่สิบเอ็ด หลักที่สิบเอ็ดนะ อันนี้ก็จุดตรงนี้ ตามจุดปกติ หลักที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ซ้ำเนี่ย หลักที่สิบเอ็ดก็จิ้มไปซ้ำที่เดิม แต่ด้านหลังเลื่อน เลื่อนตามจุด ก็คือไม่ได้ซ้ำ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ เริ่มนับหนึ่งใหม่ตามปกติเลย ก็ถักไปแบบนี้นะคะ จนสุดเลยนะคะ นี่นะ จนสุดเลย